วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์จำหน่ายอาหารและสินค้าเทศบาลเมืองมุกดาหาร ดร.หิมาลัย ผิวพรรณที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะติดตาม ได้ลงพื้นที่ประชุมการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายไกรเอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ร่วมให้การต้อนรับพร้อมด้วยนายไตรสรณคม หนองเรืองอดีตเลขานายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร นางสาวอรกัญญาสภา นายกสมาคมการค้าการท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร และนายกเทศมนตรีตำบลในจังหวัดมุกดาหาร หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร จำนวน ห้าร้อย คนเข้าร่วมในครั้งนี้ ดร.หิมาลัย ผิวพรรณที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าตามที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้รับหนังสือร้องเรียนจากเทศบาลเมือง และเทศบาลต่างๆ ได้รับความเดือดร้อนเรื่อง การพัฒนาแหล่งน้ำ การขาดแคลนน้ำได้ทำหนังสือถึงท่าน ก็ได้มอบหมายให้ร่วมประชุมพบปะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร เพื่อนำข้อขัดข้องปัญหาต่างๆ ไปทำการแก้ไข
ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาน้ำการขาดแคลนน้ำนะครับ ก็ทำหนังสือไปถึงท่าน ท่านก็เลยมอบหมายให้ผมนะครับ เป็นตัวแทนร่วมประชุมนะครับ แล้วก็มาพบปะพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เพื่อนำข้อขัดข้องปัญหาต่างๆนะครับ ไปในการแก้ไขนะครับ ซึ่งก็ได้รับความกรุณานะครับจากท่านผู้ว่าจังหวัดและท่านรองผู้ว่าจังหวัดนั้นได้กรุณา
โดยท่านผู้ว่ามุกดาหารได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด เข้าร่วมรับฟังปัญหาในครั้งนี้ด้วย เพื่อจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่อไป อนุศักดิ์ สวภาแสนวิเศษมุกดาหารรายงาน